สวัสดีครับนี่อยู่กับแชมป์300ครับกับโปรโมชั่น 6 เดือน 6 ครับ ไม่รีรอฮะ วันนี้อาจจะยังไม่ถึง 6 เดือน 6 แต่โปรโมชั่นนี้ผมซัดยาวครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถยนต์มือสองจาก 300 Garagelife Showroom นะฮะเราจัดหนักจัดเต็มกับโปรโมชั่นครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องมีอะไรที่แบบรู้สึกว่า โอ้ยเฮียแจกเยอะ 6 ครั้งไม่มี เดี๋ยวเราสาดส่วนลด 6 เดือน 6 ให้แบบว่าหนีไม่ออกเลยครับสำหรับ 6 เดือนนี้ เดือน 6 เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของ 300 การาจหรือเดือนเกิดของผมเองนะฮะเปิดบริการ 300 การาจในเดือน 6 เหมือนกันนะฮะครบรอบปีนี้นะปีที่ 6 แล้ว ผมเองก็เกิด วันเดียวอะไรนะเกิดเดือนเดียวกับเดือนนี้เดือน 6 เหมือนกันสำหรับใครที่อยากได้รถนะฮะติดต่อ 300 การาจได้ หรือใครที่อยากจะขายรถยนต์มือสองให้ได้ราคาที่ดีที่สุดนะฮะติดต่อที่ 300 การาจรับซื้อทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถบ้าน รถตลาดยันรถซุปเปอร์คาร์ครับเท่าไหร่ผมก็ซื้อ ผมไม่มีเงินหรอกแต่ผมมีเพื่อนที่มิตรภาพดีๆหรือแล้วก็มีพันธมิตรดีๆ หาราคาที่ดีที่สุดสำหรับคนนะฮะเอาเราซื้อทุกวันไม่เชื่อตามดู Facebook ผมได้ ผมซื้อรถทุกวันไม่มีวันไหนไม่ซื้อ และเราให้ราคาดีที่สุด โดยที่เราไม่ต้องบอกครับ ถ้าเราไม่ดีที่สุดเราไม่สามารถที่จะซื้อรถได้ทุกวันครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถยนต์มือสองที่ดีราคาที่สุดเราก็ขายในราคาที่พิเศษที่สุดครับ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ครับ วันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกันดีกว่าสำหรับใครที่สนใจนะฮะรถจาก 300 Garagelife Showroom เข้าใหม่เพียบให้ดูบรรยากาศก่อนหมุนมาหมุนดูมา หมุนไปหมุนไปนะฮะทำงานจริง ไม่ได้ไม่ทำนะฮะมีรถขายเข้ามาขายจริงทุกคัน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะฝากสนับสนุนพวกเราด้วย 300 Garagelife Showroom นะฮะ ปากหมาแต่จริงใจเว้ยนะฮะแต่ก็พูดตรงอ่ะเราก็ขายทำมาหากินครับอ่ะเราเริ่มคันแรกเลยดีกว่า BM Series 3 ครับ คันนี้เราตั้งอยู่ 899 แต่เราไม่ขายแล้ว เราจะขายในราคา1,090,000ลด 100,000 เหลือ 999,000 บาทอ้าวไอ้เหี้ยมึงขยับราคาขึ้นแล้วมึงลดทำส้นตีนอะไรงงดิไอ้ห่ากูใส่ล้อมา กูใส่ล้อมา เดี๋ยวใส่สปริงโหลดใส่ part M เดี๋ยวมีลิ้นให้เบนซินนะฮะพวงมาลัย M ตัวใหม่ คันนี้เอาไป 999,000 บาทครับ 999,000 บาท มีลิ้น M Performance ให้รอบคันมี ducktail มีสปริงโหลดครับ หล่อๆ คันนี้ พวงมาลัย M ด้วย พวงมาลัย M ด้วย นะฮะ 990,000 บาท เราทุกทีจะตั้งล้านกว่า เราขาย 999,000 บาทเท่านั้น คันนี้ 320i เบนซิน 320i เบนซินฮะ เจ๋งมาก คันนี้ไม่แสนกว่าบาทได้ไม่แสนกว่า นะฮะ คันแรกแล้วกัน ต่อไปฮะ Lamborghini Gallardo Facelift ครับ คันนี้เอารถตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Huracan นะฮะ คันนี้เอาไป 999 ลดไปอีกแล้วกัน รถแบบสุดๆเลยนะ Next Price นะ Next Price 9 ล้าน 6 9 ล้าน 6 จัดไฟแนนซ์ได้ 10 ล้าน ถ้ากูขายแพงไฟแนนซ์ไม่จัดให้มึงหรอก 10 ล้านนะครับจัดได้เกินราคาออกรถ0บาทนะฮะออกรถ0บาท ถ้าเครดิตดีเหลือเงินเกินด้วย นะฮะ Lamborghini Gallardo facelift สีเหลืองแท้ไมล์ 40,000 ครับไม่ใช่สีเหลืองนะเหลือง wrap สีขาวแท้และ wrap สติกเกอร์เป็นสีเหลือง9 ล้าน 6นะฮะลดไปเลย 400,000นะฮะ คันนี้ Carrera 911 รถส่วนตัวผมเองขายฮะสำหรับใครที่สนใจนะตั้งอยู่789อยากได้ราคาไหนโทรคุยมีไฟแนนซ์อยู่ประมาณ4ล้านกว่าบาท5ล้านใช้เงินดาวน์ประมาณ3ล้านครับอยากได้ราคาไหนโทรคุยอ่ะ530ตัวใหม่เบนซิน นะฮะคันนี้รถเพื่อนฝากขาย มีนิดนึงฮะเราจะบอกว่ารถคันนี้มี BSI เหลืออีก1เดือนสามารถเคลมได้หมดไมล์ 30,000 กิโลรถมีตำหนิครับเคยชนหน้ามาเคยแตะหน้ามาฮะรถเพื่อนผมเองแตะหน้าฝากขายคนอื่นตั้ง2ล้านกว่าเขาตั้งราคาโคตรถูก 1,790,000 บาทใครรับได้ซื้อ รถมีแตะหน้ามาไม่มีประวัติขึ้นซากเพราะรถไม่ได้คืนซากนะรถมีแค่ชนหน้าไม่บอกก็ ดูยากอ่ะเอางี้ดีกว่าแต่ผมบอกหมดครับ1.79 ล้านสวยๆวิ่ง 30,000 กิโลแท้มี BSI สามารถเคลมได้เลยชุดแต่ง M Performance รอบคันคนอื่นขาย2ล้านนะก็ขายตามสภาพรถมีตำหนิก็ขาย179ครับ นะฮะ C 220D เอาไป1.69 ล้าน ทุนกู1.7 ล้านกว่าไป1.69 ล้านฮะ1.69 ล้านคันนี้ขายถูกมากๆ GS 250 จาก1,290,000เอาไป1,060,000 1,060,000ฮะ BM X1 เบนซิน1.29 ล้านไม่ขายขาย1,090,000เอาไป1,060,000พอ เอาไป1,060,000ผมขาย1,060,000พอขายคันเดียววันนี้วันเดียวนะฮะ6เดือน6เท่านั้น1,060,000พอนะฮะ ส่วนคันนี้ฮะ MX5 1.29 ล้านเอาไป1.26 ล้าน นะฮะ Scirocco 1.89 ล้าน 1.89 ล้านเอาไป1.68 ล้านแล้วกันเลขสวย168 1.68 ล้านรถฝากขายอยู่แล้วไม่ได้เอากำไรอยู่แล้วนะฮะ ไปกันต่อฮะ Hummer H2 Hummer H2 นะฮะ Hummer H2 คันนี้ขับซ้ายรถแท้สีดำด้านนะฮะ399เอาไป3.6 ล้านไป3.6 ล้านไป ขายแบบมึงไม่ต้องต่อเลย3.6 ล้านกูจะคุยลูกค้าเองไม่เป็นไร รูบิคอนฮะ569ไป499 499นะฮะ Hummer 1.89 ล้านเอาไป1.79 ล้าน นะครับ เบนซ์ G Class มีนะ G Class ป้ายแดงคันนี้ขายแล้วกันถ้าใครอยากได้นะ คันนี้ใช้เงินดาวน์ประมาณ2ล้านผ่อนเสร็จประมาณ น่าจะประมาณแถวๆ13 ล้านกว่าเบ็ดเสร็จนะวันนี้คุณซื้อรถ12 ล้านกว่าเหมือนกันไม่มีรถนะรถ 5,000 โลรถผมเอง นะครับเพิ่งออกมาเดือนเดียวแต่ใช้เยอะหน่อยเพราะว่าใช้ทุกวันเลย ใช้เงินดาวน์2 ล้านแล้วผ่อนเดือนละ 209,000 อีก60 งวด ขายเท่านี้ รับได้ก็รับรับไม่ได้ไม่ต้องซื้อมีรถก็ไม่ได้มีรถให้คุณซื้อนะรถแบบนี้นะฮะ คันนี้เวลไฟเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเวลไฟเข้ามาใหม่ไม่ถึงแสนนะฮะไม่ถึงแสนราคาคันนี้ ไป2จาก229ไป2 215พอ215จัดไฟแนนซ์ได้ล้นเลยจัดไฟแนนซ์ได้ล้นเลยครับ มินิคูเปอร์ R6 เพิ่ง overhaul เครื่องมา 40,000 กว่าบาทเอาไป599พอเบนซ์คันนี้เอาไป699พอจาก7กว่า8แสนกว่าไป699พอเพราะว่าหมดใจแล้วขายขาดทุนไปเพราะไม่ได้ขับเลย699พอฮะเบนซ์แวนรถทะเบียนแท้อนาคตโคตรดี Z4 ครับ Z4 อย่างนี้149 149ผมเอา1.4 ล้านพอผมเอา1.4 ล้านพอฮะล้อเดี๋ยวมีล้อขอบ19ให้ชุดหนึ่งยางใหม่ด้วยลายเดียวกับใส่ F30 ที่ผมชอบใส่อ่ะผมสั่งไว้แล้วเดี๋ยวใส่ด้วย1.4 ล้านเอาแค่1.4 ล้านพอถูกที่สุดในตลาดไปหาราคาที่ถูกกว่าผมมาแล้วกัน E Coupe 7 speed E 200 option เต็มเบาะแดงไม่แสนกว่าโล1.29 ล้าน เอาแบบเบลๆเลยนะเร็วๆวันนี้เลยนะตามสภาพนี้นะ1,90,000คือแบบว่ารถไม่ต้องเก็บงานรถสวยอยู่แล้วก็คือซื้อไปเลยไม่มี warranty แดงสิ้น1,90,000พอถ้าเอา warranty บวก30,000นะฮะ POC ซื้อมาแต่เอาไป450,000พอ450,000พอ POC ฮะ E93 มันเข้ามาใหม่1.69 ล้านไป1.49 ล้าน E93 100 ADV เบรก M ฮะหลังคาเพิ่งซ่อมมาซีรีส์5คันนี้ดีกว่า ซีรีส์5คันนี้ไม่40,000โลแท้มือเดียว523ครับ899เอาไป860,000เอาไป860,000พอ860,000นะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มครับแอคคอร์ดก็1.19 ล้าน คาเยนคันนี้ คาเยนดำครับ2,290,000 บาทลดไป2.2 ล้านแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะได้2.2 ล้านแล้วกันมีใครที่อยากจะได้รถยนต์มือสองข้างในมีอีกไหม คือเรามีรถอีกสาขาหนึ่งนะเป็นสาขาแบรนด์รองชื่อคาร์โมชั่นนะฮะตั้งอยู่นี้ถัดกับเราไปนิดนึงก็ยังมีรถมีคันที่แมนอยู่นะมีคันที่แมนมีโอ้โหมีเยอะเหมือนกันนะ มีคันที่แมนมีเบนซ์มี F30 หลายคันตอนนี้นะครับ คัมรี่ล้อทองเดินมาได้ไหม คัมรี่ล้อทอง899เบนซ์ซีมี2คันนะ799มี2คันคันนั้น C230 นะฮะมีคันหนึ่งและอีกคันหนึ่งเป็นโตต้า เอลติสรถใช้ได้โชว์รูมใหม่200,000โลเอาไป159,000อยากได้ก็ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะได้รถ 300 การาจนะฮะโปรโมชั่น 6 เดือน 6 ไม่มีอะไรมากมายฮะเราขายแบบเน้นราคากันแล้วกัน เพราะว่าการที่กูจะใส่โปรโมชั่นมันก็บวกในราคาไปอยู่แล้ว เราลดในส่วนตรงนั้นไปเพื่อให้กับคืนกำไรกับ 300 การาจไลฟ์โชว์รูมลูกค้าทุกท่านนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจรถยนต์จาก 300 การาจไลฟ์โชว์รูมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และใครสำหรับใครที่อยากจะขายรถยนต์จาก 300 การาจนะขายรถยนต์ให้กับ 300 การาจไลฟ์ติดต่อ 0852504 เราขายรถยนต์มือสองและรับซื้อรถยนต์มือสองทุกชนิดรถเล็ก รถใหญ่ยันซุปเปอร์คาร์เรารับซื้อหมดครับ แค่ติดต่อมาเราจะหาราคาที่ดีที่สุดครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาแล้วกันสำหรับผมเองแชมป์300ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garage Life คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ